สวัสดีค่ะ วันนี้เราพากันมาที่โรงแรม Friday นะคะ เราจะมารับประทานอาหารเพื่อสุขภาพแบบอร่อยๆกัน ที่ห้องอาหารเดอะการ์เด้นชั้น 5 ของโรงแรม Friday เดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะเชฟตี
สวัสดีครับผมเชฟตี๋ไฟเดย์ครับ
วันนี้เชฟตีมีอะไรอร่อยๆมาให้เรารับประทานกันบ้างคะ
ก็คือว่าเป็นเมนูของมากิเบนโตะนี่เป็นชูชิเบนโตะคือว่าสาธิตในการทำมากิครับ ก็คือมากิอะไรครับ
ฮานะมากิครับผม
โอเคครับผมจัดการแล้วครับผม
ฮานะมากิหน้าตามันเป็นยังไงคะเชฟ
ครับ ฮานะก็คือว่าฮานะคือดอกไม้ครับฮานะมากิก็คือว่า จะ สาธิตในการทำมันด้วยครับผมแล้วก็จัด
อ๋อ
อันคือว่าเบนโตะตัวนี้คือว่าเป็นชูชิเบนโตะอันนี้เป็นมากิเบนโตะอันนี้เป็นชูชิเบนโตะ
อ๋ออันนี้คือมากิเบนโตะอันนี้คือซูชิเบนโตะ
ครับผม ครับ ครับ
อาหารเพื่อสุขภาพเชิญค่ะ
ครับผมเชิญเลยครับผม
ต้นของการเป็นเชฟนะคะจะต้องรักษาเรื่องของสุขอนามัยด้วย
ครับผม ใช่ครับผม
ไม่ว่าการจะทำอาหารหยิบจับอาหารจะต้องใส่ถุงมือนะคะ
ครับ ครับผม
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะกับสถานการณ์โควิด
ช่วงนี้ <laughs> ก็แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับผม
ใช่
ครับ
ค่อนข้างเงียบใช่ไหมคะ
เขาครับเงียบครับผม
แต่ว่าคุณลูกค้าสามารถสั่งอาหารจากโรงแรม Friday ของห้องอาหารเดอะการ์เด้นชั้น 5 ได้
ครับ
จาก LINE แอดด้วย
ครับผม
อันนี้เรามีอาหารญี่ปุ่นส่งด้วยใช่ไหมคะ
ครับมีอาหารญี่ปุ่นส่งด้วยหลายเมนูหลายอย่างเลยครับ
เข้าไปที่ LINE แอดนะคะเราจะขึ้น
ครับ
QR code ของ LINE แอดให้ดูข้างๆจอแล้วก็
ครับ
เข้าไปเพิ่มเพื่อนหลังจากนั้นเราจะได้ลิ้มรสอาหารอร่อยๆจากโรงแรมชั้นนำของจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยค่ะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าจะสั่งอาหารต้องที่
ครับ โรงแรมไฟเดย์ครับผม
LINE แอดอิ่มอร่อยกับเครือศรีราชสามารถสั่งอาหารได้ Delivery นะคะและที่สำคัญช่วงนี้ส่งฟรีถึงบ้านจ้ะ
ครับผม ครับ ครับผม จะทำเป็นรูปดอกไม้นะครับ
อ๋อที่เขาเรียกว่าฮานะเนี่ยคือตรงกลางเป็นดอกไม้
ฮานะก็คือดอกไม้ครับผม ไม่ใช่ตรงกลางครับผมเป็นรูปทรงดอกไม้
เป็นรูปทรงดอกไม้
ครับผม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เราจะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะคะว่าฮานะมากิ ใช่ไหมคะถูกต้องไหมคะฮานะมากิ
ครับผมฮานะมากิครับผม
หน้าตาเป็นยังไงปกติก็คือสั่งทานอย่างเดียวไม่เคยมาดูวิธีทำนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
แต่จะบอกว่าซูชิหรือว่ามากิหรือว่าซูชิโรของโรงแรม Friday เนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มปากเต็มคำ
ครับใช่ครับผมก็คือว่าเป็นพวก มากินะครับมากิมันมีหลายหน้าครับผมโดยเฉพาะหน้าปูอัดโล
ปูอัดโรอาทิละเซต
แล้วก็ ครับผมอันนี้เป็นปูอัดโลแล้วก็เป็นโกมะคือว่างา
ปูอัดโร โคมะ
โกมะแปลว่างานะครับผมงาโรยด้วยงาขาวแล้วก็เสริมไปด้วยไข่หวานนุ่มๆสุดแสนอร่อยครับผม
โกมะคืองาขาวนั่นเองนะคะ เรายังคงอยู่กับเชฟตี๋นะคะ
ครับผม
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของอาหารในฤดูกาล
ครับ
ถ้าเป็นโซนของประเทศญี่ปุ่น เขาจะรับประทานอะไรกันในช่วงเวลาแบบนี้ต้นเดือนมกราคม
ครับผม เดือนมกราคมฟูยุในฤดูหนาวนะครับฤดูหนาวก็ส่วนมากคนญี่ปุ่นจะฤดูหนาวเขาจะส่วนมากจะชอบทานพวกของร้อนเป็นพวกราเมนพวกอะไรหลายอย่างครับผม
ของร้อน ซึ่งเราก็มีบริการแล้วก็พร้อมจำหน่ายในส่วนของ
ครับ
Delivery ด้วยนะคะแต่ว่าวัตถุดิบในส่วนของ ห้องอาหารเดอะการ์เด้นโรงแรม Friday ค่ะอยู่ด้านหลังของเราแล้วนะคะ
ครับผม ครับผม
มีอะไรบ้างคะเชฟ
ครับก็อันนี้เป็นปลาแซลมอนสด สีแดงนั่นก็คือว่าเป็นปลาโอถ้าที่คนไทยเขาเรียกปลาโอปลาโอถ้าคนญี่ปุ่นเขาเรียกมากุโระอีกชื่อหนึ่งคืออากามิอันนี้สีขาวนี่คือว่า
ปลาโอ
เป็นปลาฮามากิปลาฮามากิมาจากญี่ปุ่นนะผมจากญี่ปุ่นโดยตรง แล้วก็อีกนี่เห็นหนวดใหญ่ๆนั่นคือว่าเป็นทาโกะ หนวดปลาหมึกยักษ์ทาโกะครับผม ที่เขาเรียกกันไอ้พอนะครับผม
พอ
อันอีกส่วนนึงก็คือว่าเป็นปลาสบะปลาสบะตอนนี้เป็นปลาสบะดองภาษาญี่ปุ่นก็ชิเมะซาบะชิเมะซาบะที่ดองโดยเชฟที่รังสรรค์ได้ทำขึ้นมาเองครับผมซาบะดองชิเมะซาบะครับผม
อ๋อ อันนี้คือ
ครับผม
เชฟตี๋เป็นคน ทำเอง
ครับผม
สำหรับปลาซาบะดอง
ใช่ครับผม
แสดงว่าคุณไม่สามารถที่จะหารับประทานที่อื่นได้ ต้องที่ห้องอาหารเดอะการ์เด้นโรงแรม Friday เท่านั้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูซูชิเบนโตะ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเราจะให้เชฟตี๋มาจัดจานกันนะคะว่าเมนูซูชิเบนโตะจะสวยงามแค่ไหนนะคะ
ครับ ครับผม ครับ ขออนุญาตนะครับ
กรรมวิธีของเชฟนะคะวิธีการจัดเรียง และนี่คือเมนูแนะนำจากเชฟตี๋และเชฟนวมค่ะ ห้องอาหารเดอะการ์เด้นชั้น 5 ของโรงแรม Friday อาหารญี่ปุ่นเพื่อสุขภาพนะคะ นี่คือเมนูรังสรรค์จากเดอะการ์เด้นชั้น 5 โรงแรม Friday โดยเชฟตี๋และเชฟนวมค่ะ
ครับผม ครับผม
สำหรับคุณลูกค้าที่ทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ สามารถที่จะสั่งอาหารไปรับประทานที่บ้านได้ หรือที่สำนักงานก็ได้ โดยโทรศัพท์ผ่านเบอร์ 082-160-8095 นะคะ
เดลิเวอรี่นะครับ
ใช่ค่ะ Delivery นะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะเราสามารถที่จะเพิ่มเพื่อนผ่านไลน์แอดของอิ่มอร่อยกับเครือศรีหราชได้ด้วยเรามีเมนูอาหารให้เลือกกันอยู่ที่นั่นนะคะ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอยากทานอาหารอร่อย
ครับ
จากฝีมือของเชฟผู้ชำนาญเรื่องอาหารญี่ปุ่นต้องมาที่นี่
ครับ ครับผม
ห้องอาหารเดอะการ์เด้นชั้น 5 ของโรงแรมฟลาย
Friday ครับผม
ค่ะ แล้วเราไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ